สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนอยู่ทุ่งนานะจ้าทุกคน ลวนกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดจ้า ตอนนี้ก็7โมงเช้ากับ 20 นาทีนะจ้า บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้า อากาศที่บ้านเกิดของลวนตอนนี้ก็ต่ำสุด 15 องศานะจ้า อากาศดีมากเลยจ้า ตอนนี้ลวนอยู่ที่ทุ่งนานะจ้าทุกคนจ้า ชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ้าทุกคน บรรยากาศทุ่งท้องนาจ้า มาเลยจ้าลวนจะพาทุกคนมาทางนี้นะจ้าเนาะ ลวนจะพาทุกคนเดินทางนี้ จ้ะมีควายตัวน้อยๆนั่นเลยจ้ะ ทุกคนจ้าธรรมชาติมากเลยจ้า มาจ้าทุกคนชมด้วยกันกับลวนนะจ้า เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนเดินมาทางฝั่งนี้นะจ้า นี่จ้ะ อากาศตอนนี้ก็ จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ถึง8โมงเช้านะจ้า ลวนจะพาทุกคนดูข้าวเขาก็เก็บเกี่ยวเสร็จไป แล้วนะจ้าทุกคน นี่จ้ะ จะเป็นตอข้าวด้วยนะจ้า อากาศบริสุทธิ์ดีมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้ะ อากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ ได้ยินเสียงนกเสียงกานิดหน่อยจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าตอนนี้ก็7โมงเช้านะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหน้าลวนจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนประมาณ6โมงกว่าๆนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ๋า อากาศท้องทุ่งนา ก็ คิดถึงตอนสมัยเด็กๆนะจ๊ะ เมื่อก่อนลวนก็ดำนาแถวนี้แหละจ้ะทุกคนจ๋า ตอนเด็กๆนะจ๊ะลวนก็ดำนา ดำแปลงนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะ ดำนาที ละต้นนะจ๊ะเนาะ เมื่อก่อนนะจ๊ะ ทุกคน นี่จ้ะ บรรยากาศ ทุ่งท้องนา ท้องฟ้าก็สวยงามนะจ๊ะทุกคนที่ข้างหลังลวนนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวลวนพาทุกคนเดินมาทางนี้นิดหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะเปลี่ยนบรรยากาศมาทางนี้นะจ๊ะ ตะวันก็จะอยู่ทางนู้นจ้ะทุกคนตะวันขึ้นนะจ๊ะเนาะทางตะวันออกจ้ะ นี่จ้ะ รับวิตามินดีตอนเช้าๆอากาศบริสุทธิ์จ้ะทุกคนจ้ะ ทุกคนได้ยินเสียงนกร้องหรือเปล่าจ๊ะ จ๊ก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 ทางนู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้ะ นกร้อง แดดก็ไม่ร้อนหรอกจ้ะ ตอนเช้าๆอยู่นะจ๊ะ แต่รู้ว่าวันนี้อากาศต่ำสุดก็ 15 องศา แต่สูงสุดรวนไม่แน่ใจจ้ะ อาจจะเป็น 20 กว่าๆ ไม่ถึง 30 นะจ๊ะ บรรยากาศฤดูหนาวของประเทศไทยนะจ๊ะ แล้วแต่ภาคเนาะ บางภาคบางส่วนก็จะไม่หนาวมากจ้ะ ทุกคนจ๋าที่ได้ยินเสียงดังนั้นไม่ใช่ เขาตัดหญ้าจ้ะ ไม่รู้ว่าจะผิดกฎหรือเปล่าเนาะ ตัดหญ้าเสียงดังมากเลยจ้ะ นะทุกคน ไม่รู้เขาตัดหญ้าหรือตัดต้นไม้ รวนก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ นี่จ้ะ รวนพาทุกคนชมบรรยากาศธรรมชาติด้วยกัน รวนก็จะไม่พูดอะไรมากนะจ๊ะทุกคน รวนจะพาทุกคนมาชมจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อากาศบริสุทธิ์ ตอนเช้าๆ เหมาะสำหรับเดินออกกำลังกายจ้ะ ทุกคนจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวรวนให้ทุกคนดู อย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน แต่รวนก็ไม่กล้าไปฝั่งทางนู้นมากไกลนะ เพราะเขามีหมานะจ๊ะ มีหมา เดี๋ยวรวนก็จะเดินตามคันแทนาอย่างนี้แหละจ้ะ ชมวิว ชมวิวด้วยกัน แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะจ๊ะ โอ้ เสียงดังมากเลยนะจ๊ะ ที่เขาตัดหญ้านะจ๊ะทุกคนจ้า ตัดหญ้าเสียงดัง ตัดหญ้าหรือตัดไม้รวนก็ไม่แน่ใจหรอกจ้ะ บรรยากาศ เสียงนกร้องนะจ๊ะ อ้าว ตอนนี้หายแล้ว ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บจ้ะทุกคน โอ้ ได้ยินแต่เสียงตัดหญ้าเนาะ รวนก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎเขาหรือเปล่าเนาะ เสียงดังมากเลยจ้ะทุกคน จ้ะ เดินไปกันด้วยกัน ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา วิวสวยๆ แถมก็ธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ คนจ๋า บรรยากาศแถวบ้านเรา เมืองไทยเรา นี่ก็เป็นบ้านเกิดรวนเองนะจ๊ะ สมัยเด็กๆรวนก็ดำนาแถวนี้แหละจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดำนาแถวนี้นะจ๊ะ อากาศดีจ้ะทุกคนจ้ะ จ้ะ รวนก็จะพูดแต่คำเก่าๆเนาะว่าอากาศดี อากาศดี อันนั้นตะวันออกนะจ๊ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ดวงตะวันทางนู้นจ้ะทุกคนจ้า คลิปนี้รวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะที่มารับชม สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า